น้อง <laughs> เล่นเยอะด้วยครับ เล่นเยอะด้วยครับตัวนี้
เล่นเยอะอะไรเห็นขึ้นยี่สิบตา
เออยี่สิบเกมไงเยอะแล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
ยี่สิบเกมแพ้สองเกมปะเออสองเกมเก้าสิบ
แล้วเราถ้าพลาดตัวเนี้ย
ใช่หรอ ขนาดก็ต้องชนะแล้ววะ
ต้องดูฟาร์มเกมเนี้ยฟาร์มเล่นไม่ดีก็ ไม่เป็นไร
อยู่ที่ offlane เลย
เออเอาเป็นก็
ไม่ตายต้นเกมก็พอแล้ว offlane อะ
ลง
ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ไหมแค่ขอแค่ไม่ตายอะเคลียร์เลนอะจบแล้ว
เป็นก็ลง
เกมเมื่อกี้นี้อุตส่าห์ไปช่วยมันด้วยนะ แม่งยังเพไอ้เหี้ย เซ็งเป็ด
พยายามบวกไง
สายบวกอะไอ้คิวกอดอะ แล้วแม่งอีกฝั่ง มันเป็นโอเมนอะแล้วมันกด skill สองอะแล้วมันออกตัดเลือดมาด้วยอะ ก๊อตเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
สู้มันยากนะ
ก็ถึงถึงไอ้ตัวดิวก่อนมีแต่เพื่อนก็สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เพราะมันไม่มีเกาะ มันต้องกด skill สองตอน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้หรอก
แต่
แม่งมีล็อกขาด้วย
ทายสิว่าใครกำลังมา
เดี๋ยวนี้แม่งคลิปแม่งยิงตายยากคลิปป่าไม่เหมือนเมื่อก่อน
ฮ่อ
โอ้โหเฮีย
ฮ่อ จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เอาดิเอาดิเอาดิครับ
ตอนนี้นี่ถ้าเป็นด้านก่อน เดี๋ยวนี้แม่งคิด
ซีซั่นนี้มันแหลกๆไงไม่รู้วะอุ๊ย
แม่ง ยิงคลิปตัวเดียวแม่งเลือดจะหมดหรอก
ระวังตายนะสามตัวนะ
ประมาณที่
สามตัวมันมีโลมนะ โลมกับเมดมันสตัน
เหลือ
สู้ไม่ได้
ทายสิว่าใครกำลังมา
เดี๋ยวก็รู้สู้ได้ไม่ได้ เออเมดเราจะตายแล้ว โดนไล่แล้ว
First blood!
Excellent!
เอาเว้ย
เอาแม่ง
เอาเว้ย
เอาแล้วทำไมโลไม่
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มันก็เรียกว่า ไปเอาบัฟมันด้วย
ไม่ตายเล่นใจเย็น
ถอย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
Dragon and Slayer have appeared.
มึนละสิ ฮ่าฮ่า ฮ่อ
อ้าวคุณพลาดแล้ว มาแล้วลงกูมาแล้ว
เย็นนะ
ทายสิว่าใครกำลังมา
ลงกูมาแล้วจ้า ดูว่ามันจะทำไง
Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
Incredible!
ลงกูไป จับมังกรสวย
An enemy has been defeated.
เลือดมังกรมันเยอะไง
<laughs>
H P is low. Back to base.
กำลังไป
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
สามศูนย์สวยอยู่
Slayer has been defeated.
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
Bravo!
เลือดป่าเลย
อุ้ย เยอะเยอะจังวะ
An ally has been defeated.
ทายสิว่าใครกำลังมา
โจมตี คาเฟนี่โจมตี มีนา An ally has been defeated.
จบได้
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
จะเข้าเข้าเข้าที่หลัง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้เลือด
ปิดจ็อบ
You have defeated an enemy.
เลือดไปทำอะไร
An enemy has been
Nice!
แค่แค่คิดป่าแม่งล่อจะตาย
defeated. Your tower has been destroyed.
ไม่ทำอะไรถูกเลย
ขนาดนั้น
Your team has destroyed a tower.
ขนาดคลิปป่านะ
เออยังไม่กลับบ้าน ก็เอาบัฟแดงไป
นะธนูใหญ่เราก็
ทายสิว่าใครกำลังมา
ดูดเลือดแล้ว ไอ้พวกนี้มันต้องพิมพ์ภาษาไทยด้วยวะ
Mana is low. Back to base.
เฮ้ยเป็นอยู่ออฟเลนกูเป็นอยู่
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ออฟเลนฉันเป็นอยู่จ้า มาแล้วโอ้โหมาเยอะ มาเยอะบอสู้จ้าล่ะ
ทำให้ใคร
มาเยอะก็ต้องรอ
ทายสิว่าใครกำลังมา
ทีบวกแล้ว
แจ็คพอต
An enemy has been defeated.
ตายไปแล้ว
เสียเลย ค้างอีก
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Dragon has been defeated.
เจตีป้อม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ตาย
Enemy ultimate.
เอาเฮียละ ลูกทีมกูล่วงไปแล้วอ้าวเฮีย กูตายละ
โจมตี
Enemy
กูตายละ
เฟนิกซ์
double kill.
ตายเว้ย
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี โจมตี มีนา
หมื่นละสิ
An enemy has been defeated.
มาหลอดมา ตายแล้วรู้
Enemy bloodbath.
ไม่น่ารอดแล้ววะตายแล้ว ตายไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย เออเราได้ไหม
ออกตัดเลือดสบาย ได้ใครมีวับอ่ะใหญ่
ไม่มีไม่มี
ไอเทมบ้านแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่มีไม่มี
Your tower has been destroyed.
อยากได้บัฟฟ้าเถอะวะ เฮ้ย มันตีอยู่รถมันเอาไปแล้ว
คนตาย เฮ้ย
เอามันดิเอามันดิ
เอาเอา ได้ได้ได้
เหี้ยแล้วรถ โอ้โหได้ได้ได้ไม่มาโอ้โห สวยรถสวย มานาไม่มีรถเออ สวยอยู่สวยอยู่เออกูได้เว้ย
Shut down. Shut down. Enemy double kill.
ไม่ไหวไม่ไหว คุ้มเวลามันมาอีกตัว อ้าวจับแล้วจับแล้ว เรียบร้อย
ไอ้พูดถึง
ถอย
เดินมั่วไง
เราขอ
Dragon and Slayer have evolved.
มันเดินมั่ว
An ally has been defeated.
สี่ ตัวจะไปชนะยังไง
ฤดูการล่า
ไป
เริ่มขึ้นแล้ว
โจมตี โจมตี คริกซี่
นี่
มังกร
โจมตีป้อมศัตรูเลยตัว
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ พ่อ
เน้นป้อม อย่างเงี้ยเน้นป้อม ตอนเลือกกูน่าจะให้มึง เน้นสมองหน่อยตอนเลือกอะ ตายแล้ว
ทายสิว่าใครกำลังมา
แล้วโดนไปจับแต่ละตัว ตายแล้ว
แจ็คพอต
ตายแล้วเนี่ย
Holy Dragon has been
มันไปวนมาทีม
ถอย
defeated.
กูตายหมดแล้ว
An ally has been defeated.
นี่ตายด้วย
You have defeated an enemy.
นี่ได้ไป ตัว
Enemy ultimate. Enemy double kill. Shut down.
ทำไมทีมเขาทีมเขาแรง ไดมอนด์เล่น
Your tower has been destroyed.
เรียกว่าสเต็ปแต่ละแรงแม่งไม่เหมือนกันนะ
ไม่ใจเย็นดิ เรารีบบวกไป
ฤดูการล่า
ไม่ใช่หรอ
รีบใจเย็น
เริ่มขึ้นแล้ว
มันไปดูโลมา โลแม่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าไอ้เหี้ย มันเอาดาร์กแล้วมั้งหรือ เปิดแมปได้เนี่ย รวมเฮ้ย
Dark Slayer has been defeated.
สัตว์เอ้ย รถเพื่อนมันมาแล้วนะ ไปก็ไปไม่ได้เด้อล่ะ
เอาเลย
เลือด
ถอย
ดีกว่าเลือดซ่อน เฮ้
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
เลนล่างก็ดันมาแล้ว ต้องไปเคลียร์ก่อน
An ally has been defeated.
เยอะดิ
จงสู้อย่างชาญฉลาด แจ็คพอต
มาแล้ว แล้วกูก็ตาย
ถอย
เฮ้ยกูหนีได้กูหนีได้แล้ว
An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กูก็ตาย แล้วกูก็ตาย แต่ก่อนตายขอไปหน่อย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
อุ้ยโหดจัดเมจกู
เฟนิกซ์
Your tower has been destroyed.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
มันไม่เจ็บ
เฟนิกซ์
รวมกันเราอยู่
คนมันชนะนะ ยังไงทำยังไงก็ชนะ มาแล้วสายมือ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
รวมตัว
แจ็คพอต
อุ้ยเหี้ย
An enemy has been defeated.
เดิน
You have been defeated.
บ้านมึงพังบ้านมึง
Ultimate.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
แหกหมดแล้ว สามเหลือสามตัว แครี่เมดฟาร์มไหวบ้านรถ
กำลังไป ระวังโจมตีป้อมศัตรูเลย
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวย อยู่ สวยอยู่สวยอยู่ได้ตัว
An ally has been defeated.
จังหวะนั้นไม่บุกก็ไม่รอด
อย่างน้อยก็แลกได้ตัวนึง
รวมกันเราอยู่
ต้องรอช่วงได้ดาร์กได้มังกรนะเนาะน่าจะ solo dark ได้อยู่ต้องดันคลิปไปก่อน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
Shut down.
ค้างค้างปล่อยมันตาย
An ally has been defeated.
ถอย
เล่นกันไม่เป็นก็ต้องตายครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
รุดอยู่ในป้อมได้อยู่นะรุด
โจมตี มาหรอก
เองอันติเคลียร์ได้อยู่
An enemy has been defeated.
ไม่สดแล้วได้ดาว
ได้เวลาล่าเหยื่อตัว
ไปแล้ว
ใหญ่
An enemy has been defeated.
รวมก่อน
An ally has been defeated.
ฉันจะไปเลนกลาง
An enemy has been defeated.
ความเร็วอย่าง เดียว
จ้า
Your team has destroyed a tower.
มาหลอด
โจมตีบ้านศัตรูเลยรวมตัวดันเลนกลางกันเถอะ โจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
แม่งเกิดมาไวยังวะ
เลนมังกร ระวังด้วย
Your team has destroyed a tower.
รวมตัวดันเลนกลางกันเถอะโจมตี
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate.
มึนละสิ
Double kill.
Bravo!
จบปะวะ
Your team has destroyed a tower.
Infinite Slayer has appeared!
น่าจะ รอด
Prepare for the final battle!
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ไม่ทันได้ตั้งตัว เลย
You have defeated an enemy.
ก็ต้องสู้แล้วช็อตนี้ ตอนนี้ไม่สู้ ไม่รู้จะสู้ตอนไหนแล้ว เออ ไอ้เหี้ยกว่าจะชนะ
Victory!
ลำบากลำบนเหลือเกินเนี่ย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลวะนะ เฮ้ย ใครมันแย่ง เอ็ม วี พี ไปวะ
Revenge is a dish best served cold.
โอ้ย เป็น เอ็ม วี พี ได้ไงวะ
ตัวอะไรอะ
กาลี มันไม่น่าได้ เอ็ม วี พี อะ คนเล่นเหมือน